สวัสดีครับ สวัสดีครับโรงเรียนป .2 ป .3 ครับ สัปดาห์นี้นะครับครูจะสอนพวกเราให้รู้จัก บรรทัด 5 เส้นนะครับ บรรทัด 5 เส้นคืออะไรครับ หรือบรรทัด 5 เส้น มีความจำเป็น หรือว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ มีหน้าที่อะไรนะครับ บรรทัด 5 เส้นนะครับ เด็กๆครับ เราเรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ มันก็เป็นภาษา มีตัวอักษร มีตัวหนังสือ มีอะไร ทางดนตรีก็เหมือนกันครับ ทางดนตรีก็เหมือนกันนะครับ การบันทึก เสียงดนตรีเนี่ยเขาจะบันทึกลงบนบรรทัด 5 เส้นครับ นะครับ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เส้นที่ 5 นี่เขาเรียกว่าบรรทัด 5 เส้น บรรทัด 5 เส้นมีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่บันทึกตัวโน้ตดนตรี นะครับ ตัวโน้ตดนตรี ตัวโน้ตดนตรีก็มีตัว แบบไหนบ้างครับ อันนี้ตัวกลมนะครับ ตัวขาว ตัวดำ นะครับ แล้วก็ตัวขบเบ็ดก็แล้วแต่นะครับ ความสั้นยาวของเสียงตัวกลม เสียงก็ ดูตรงนี้ตัวกลมเสียงก็เสียงยาวไป 4 จังหวะนะครับ นี่คือเสียงยาวที่สุดคือตัวกลมนะครับ1 2 3 4 ตัวขาว นะครับ ดังไปแค่ 2 นะครับ แล้วก็ต้องใส่ตัวขาวอีกตัวหนึ่งนะครับ มีความดัง นะครับ ความยาวของเสียงเห็นไหมครับ ตัวกลมยาวที่สุดตืด ตัวขาวตืด ตืดตัวดำมีหน้าเสียง ดังไปได้แค่จังหวะละ1เสียงนะครับ จังหวะละ1เสียง นี่ครับตัวดำปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวดำเสียงมีแค่นี้ ส่วนตัวคาเบ็ดก็ครึ่งหนึ่งของตัวดำนะครับ แต่นี้ได้ป.2 ป.3 ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการที่บรรทัด5เส้นเนี่ยก็เหมือนกับเราเขียนกอไก่ตัวโน้ตพวกนี้ก็เหมือนกับกอไก่ขอไข่แล้วครับ ที่เราจะเขียนให้มาเป็นประโยคนะครับ แต่เขาเวลาเขาบันทึกภาษาของดนตรี หรือว่าเสียงของดนตรีเขาจะต้องบันทึกลงบรรทัด5เส้นครับ บรรทัด5เส้นนะครับ เราจะรู้เสียงต่ำเสียงสูงของเสียงก็ต่อเมื่อฟังดีนะครับ ก็ต่อเมื่อมันอยู่บนบรรทัด5เส้นนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอยู่ใต้ เส้นที่1นะครับแล้วก็ มานิดหนึ่งนะครับตัวนี้เรียกว่าตัว C นะครับ ตัว C หรือตัวเสียงโด นะครับที่ตัวที่2ก็คือตัว D ตัวที่3เห็นไหมครับตัว C กับตัว D มันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับสูงขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ครูใช้ตัวกลมบันทึกให้พวกเราดูหมดเลยนะครับต่อไปทับเส้นที่1คือตัว E อยู่ในช่องที่1คือตัว F นะครับ ทับเส้นที่2คือตัว G นะครับอยู่ในช่องที่2คือตัว A นะครับแล้วก็ นะครับครูต่อหน่อย นี่นะครับหน้าที่ของบรรทัด5เส้นนะครับตัว A แล้วก็ตัว B แล้วไปจบที่ตัว C เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ความแตกต่างกันของระดับเสียงตรงนี้นะครับมันก็มีชื่ออยู่แล้วโด เร มี ฟา ซอล ลา แล้วก็ทีแล้วก็โด <coughs> เด็กสังเกตเห็นไหมครับตัวโดตัวนี้ตัวโดตัวแรกกับตัวโดตัวสุดท้ายทำไมชื่อตัวโดเหมือนกัน เป็นชื่อตัวโดเป็นเสียงโดเหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้มันต่ำกว่าเห็นไหมครับตรงนี้มันขึ้นมาสูงกว่าเป็นโดต่ำและโดสูงนะครับมันจะมีอยู่แค่นี้ครับโน้ตสากล หรือตัวอักษร ในภาษาดนตรีมีแค่7ตัวทีนี้อยู่ที่เราจะวางมันตรงไหนเราเลือกตัวไหนมาเล่นนะครับนี่คือบรรทัด5เส้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ครูจะบอกก็คือ ในบรรทัด5เส้นนะครับที่หัวบรรทัด5เส้น เขาจะมีกุญแจมาให้เราดูนะครับกุญแจมาดูกุญแจนี้เรียกว่ากุญแจซอน เด็กสังเกตเห็นนะครับนี่นะครับนี่คือทีนี้เสียงสั้นเสียงยาวก็อยู่ที่ตัวโน้ตพวกนี้ละเขาจะเอาตัวโน้ตพวกนี้มาใส่ถ้าต้องการให้เสียง ยาวมากก็ใส่ตัวกลมเสียงสั้นลงมาหน่อยก็ใส่ตัวขาวแล้วแต่นะครับเสียงไหนเป็นเสียงยังไงเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะครับนี่คือบรรทัด5เส้นครับ บรรทัด5เส้นเขียนงี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่สิโทษที บรรทัด5เส้นนะครับที่เราต้องรู้นะครับสำหรับนักเรียนป .2 ป .3 บรรทัด5เส้นมีประโยชน์อะไรบ้างครับ 1มีหน้าที่บันทึกตัวโน้ตลงไปนะครับเอาละครับป .2 ป .3 ครับ นี่คือเรื่องราวของบรรทัด5เส้นที่เราต้องรู้นะครับแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับมันนิดหนึ่งนะครับไม่ต้อง รู้ไปมากกว่านี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ